เอาสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำงานเนื่องจากว่า รอสัญญางานนะครับงานทีมงานจ่าพัดนะวันนี้ ก็เลยกลับบ้านมา เพราะว่าอาทิตย์หน้าได้วิ่งนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ มาทำคันนี้ต่อครับ รถนบนะครับ วันนี้ก็อะไหล่มาเป็นบางส่วนนะครับ นี่ ถังน้ำมันเวฟร้อยสิบไอนะครับ ที่เราจะทำมาการเอา <laughs> ที่เราจะเอามาทำการตัดนะครับ ตัดเอาแป้นหัวฉีดนะครับ เพื่อที่ เอามา เอามาทำเอามาใส่ปั๊มติ๊กกับถังตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ นี่แล้วก็ชุดเสื้อฝา เดี๋ยวเราจะมาแกะด้วยกันเลย แล้วก็ข้อเหวี่ยงนะครับ ได้ทำการเอาไปอัด สลักก้าน อัดสลักใหม่ลูกปืนก้านใหม่นะครับ นี่ ชักเดิมนะครับ ห้า แอล ดับเบิลยู ปกติต้องเป็น ห้า วี วี นะครับ แต่นี้ได้เป็นก้านเทียม ข้อก็เดิมๆครับ เอาไปอัดสลักแล้วก็ตั้งศูนย์ใหม่นะครับ ต้องวางเบาๆ <coughs> เอาเดี๋ยวเรามาแกะดูครับว่า มีชุดเสื้อฝาได้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ผมสั่ง พวกออนไลน์มานะครับ ไม่รู้ว่าจะตรงปกหรือเปล่านะครับ ลุ้นไปด้วยกัน ผมก็สั่งออนไลน์แทบจะทุกคันนะ ส่วนมากก็แถวบ้านมันลงลงกลึงแบบเขา ไม่ค่อยทำขายเท่าไหร่ นี่ โอ้แพ็คมาดีอยู่นะครับ นี่ครับ นี่มีกระดาษรองมาให้อันนี้ นี่ครับ High Speed ฝาสูบ มีโอวาลยี่สิบเจ็ดเอ้ยยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด บวกแคม สปริง รีเทนเนอร์ บวกปะเก็นนะครับ นี่อันนี้เสื้อสูบ เดี๋ยวดูเสื้อสูบก่อนดีกว่านะครับ ว่า เสื้อสูบเขาจะดีหรือเปล่า ดูเนื้องานหน่อย ไม่เคยใช้นะครับนี่ของ High Speed นะครับเนี่ยเพิ่งเคยสั่ง แกะไงนะ สินค้านี้ใช้ทดแทนอะไหล่เดิมสำหรับแข่งกีฬาความเร็วเท่านั้น ห้ามนำไป แข่งขันบนท้องถนน <laughs> นี่เรามาใส่รถใช้งาน ไม่ได้นำไปแข่งขันนะครับ ไม่เข้า คัตเตอร์ไม่ค่อยคมละ อืม โอเค นี่ นี่อะไรเนี่ย กล่องแหวนเหรอ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ นี่ อันนี้กล่องลูกสูบ มีแหวนไหมเนี่ย อยู่ข้างในนี้ อ๋อ นี่ครับ เสื้อสูบ ของเรา <coughs> เดี๋ยวดูความ ความฟิตหน่อย ฟิตเกินไม่ดีนะ ตัวเสื้อสูบนะครับ อาจจะทำให้ นี่อันนี้แหวน ของยี่ห้อ High Speed เลยนะ แหวนก็ หนาอยู่นะครับ นี่อะไรเนี่ย สลักกับกิฟ สลักสิบห้านะครับ มีโอฟิโน ก็เสื้อ อ๋ออ๋อไม่ได้ บัตรนี้ นี่ ลูกเดิม ลูกเดิมของอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นไซส์นะครับ โอ้ พอดีเลยครับ นี่ รวมพอดีเลยอือแจ๋ว สั่งมาบางยี่ห้อนะ แม่งฟิต ไม่รู้จะฟิตไปไหนครับท่านผู้ชม นี่ รวมพอดีครับ ใส่น้ำมันไปลื่นเลยนะ นี่ครับ เนื้อลูกก็ อ๋อ เป็นลูกของ High Speed นี่หว่า นะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่ค่อยรู้นะ ของพวกแบบนี้ไม่เคยสั่งมาใช้งานเท่าไหร่นะครับ น่าจะทนอยู่นะครับ ของยี่ห้อนะครับ ลื่นอยู่ลื่นอยู่ เขาน่าจะคว้านมาเผื่อแล้วแหละนะครับ ถือว่าใช้ได้ เอาต่อไปก็ ฝาครับ อืม นี่ โอ้
ไปวิ่งรถไหนเมื่อวาน
รีเทนเนอร์ ครับ
ไปวิ่งรถไหนเมื่อวาน
วิ่งละหานทรายครับ
ฝนตกหนักไหมเมื่อคืนนี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เนี่ยเองมาสายๆมันไม่นอนอยู่หุ่นมาแมนบอก
นอนอยู่บ้านเท่าแก่ครับ
อืม
ไม่ตก มีประเก็นทองแดงครับ นี่ประเก็นท่อนะครับ สปริงวาล กับรีเทนเนอร์ รีเทนเนอร์เป็นอัลลอยนั่นเนี่ยใช่ไหม สปริงวาลค่อนข้างแข็งอยู่นะครับ แล้วก็แคม แคมแต่งนะครับ เดี๋ยววัดระยะยกดูว่าระยะยกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ฝา นี่มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีนะครับ ฝา แพ็คมาอย่างดีครับ เราไม่สน แกะหมด <laughs> นี่ ฝารู้สึกว่าพอร์ตจะยังไม่ได้เปิดนะครับ อ๋อเปิดแล้วครับอืม พอร์ตเปิดมาให้แล้ว แต่เสียเปิดอย่างนอกนี่น่าจะเปิดแล้วนะครับ ใบวาล์วของ High Speed เดี๋ยวเราต้องเซต เซตเบ้าฝาใหม่อยู่แล้วครับไม่รู้ว่านี่เขาเซตน้ำมันอะไรมาให้นะครับ นี่ครับ แจ๋วอยู่นะครับ คืออยู่คืออยู่ นะเดี๋ยวประกอบน่าจะได้ประกอบไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับแต่ทำไมวาล์วรู้สึก เหมือนจะจมจมไม่จมครับเป็นเนื้อฝา อ่ะโอเคครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวเราน่าจะได้ ประกอบเร็วๆนะนี้นะครับ ชุดเสื้อฝา เก็บไว้ก่อน <laughs> อ่ะโอเคครับ แล้วก็จะตัดถังน้ำมันนะนี่ ถังน้ำมัน เดี๋ยวอันนี้ต้องวางแผนก่อนนะครับ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวจะประกอบเครื่องให้เสร็จก่อนนะครับ ประกอบชุดท่อนล่างแล้วก็เสื้อฝาก่อนเพราะตอนนี้รอกระเดื่องวาล์วอยู่ครับกระเดื่องผมใช้เป็นกระเดื่อง roller นะกระเดื่องแปลงนะครับ กระเดื่อง roller นะครับรอชมเลยนะครับ กระเดื่องเดิมมันจะเป็นเนื้อเนื้อเดียวนะ เดี๋ยวรอชมว่ากระเดื่อง roller มันจะจะเป็นแบบ คือมันจะมี roller นะครับถ้ากระเดื่องเดิมมันจะเป็นแบบยิงตรงเลยนะ เป็นเหล็ก เป็นเหล็ก กับอันนี้เลยนะครับมันสึกเร็วนะครับแป๊บเดียวสึกนะครับรถซิ่ง เครื่องซิ่งนะครับมันร้อน ก็ เดี๋ยวรอชมนะครับ สปริงวาล์วน่าจะพอดีอยู่ขออย่าหักก็พออะ <laughs> ไม่แข็งไม่อ่อนเกินไปเพราะว่าผมเจอบ่อยมากครับพวก สปริงวาล์วหักนะครับสปริงคือ บางทีมันมัน มัน มันก็ของดีอยู่นะแต่ว่าบางทีมันตกเกรดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ชอบหักมากเลยพวกสปริงที่มัน แถมมากับพวกชุดเนี่ยชุดอย่างเงี้ย แต่ต้องลองดูก่อนนะครับว่าตัวนี้จะคือหรือเปล่านะครับ <coughs> ชุดนี้อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับ สี่พัน บาทนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ สองวาล์วนะ ตามจริงจะทำสี่วาล์วแต่ว่ามันต้องใช้เป็นฝาตัวนอกนะครับที่มันตรงรุ่นก็คือทำลูกเดิมสี่วาล์วนะครับแต่นี่เรา ก็คือ แพงมากเลยนะครับประมาณ เจ็ดพัน นะครับฝา ก็มีงบเท่านี้ก็เอาเท่านี้ไปก่อนครับ นี่ เอาให้ได้ประกอบขับไปก่อนนะครับ เครื่องเสร็จก็ไม่ไม่ยากแล้วครับ เครื่องเสร็จก็สภาพภายนอกก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรเลย สภาพภายนอกคือ มันมันจะติดแค่รายละเอียดแค่เครื่องนะครับส่วนสภาพภายนอกเราก็เก็บน็อตเก็บอะไรเพราะว่าฟีโน่พวกฟีโน่อะไรงี้รายละเอียดมันไม่เยอะเท่าพวกเวฟไปเลยครับ อย่างเช่นพวกแบบ อาร์มอะไรเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าพวกเวฟรายละเอียดเยอะนะครับ <coughs> เนี่ยผมให้ดูเห็นไหม รายละเอียดเยอะมากเนี่ย พวกหางปลาพวก น็อตแข็งเครื่องอะไรเงี้ย เนี่ย อุดบังทรงอุดบังโซ่คันเกียร์ นะ แต่พวกฟีโน่คือรายละเอียดมันจะไม่เยอะ มันก็หมดไม่เยอะหรอกครับ สภาพภายนอกหมดไม่เยอะนะครับ แต่มันจะหมดเยอะที่เครื่องนี่แหละครับ รายละเอียดมันต้องเยอะครับ เพราะว่าพวกสายพานนี่ ถ้าอะไหล่ไม่ถึงนี่พังนะครับ เพราะว่ามันใช้รอบจัดมากนะครับ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ